จะสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อส่งมอบความดีตลอดไป
ครอบครัวบ้านผูกโบแก้มแดง
ครอบครัวบ้านผูกโบแก้มแดง ตอนที่หนึ่ง ความว่าง
ที่นี่คือบ้านแห่งความรักของครอบครัวบ้านผูกโบแก้มแดง มีคุณพ่อผู้ใจดี คุณแม่ผู้อ่อนโยน พี่ชายผู้เฉลียวฉลาด น้องสาวแสนซน และเพื่อนๆสุดพิเศษอีกมากมาย เรามาดูกันดีกว่า ว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวบ้านผูกโบแก้มแดงบ้างนะ ไปตากผ้ากันเถอะจ้ะฟูฟู เสร็จแล้วจะได้ออกไปวิ่งเล่นห้อง เอ๊ะ เมื่อกี้ฟ้ายังใสอยู่เลย ผ่านไปเดี๋ยวเดียวฝนก็ตกซะแล้ว
ไม่เหมือนไม่เหมือน นี่ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่สวย โธ่ทำไมภาพที่วาดออกมา มันไม่เหมือนกับที่คิดไว้ในหัวเลยล่ะ
เล่นผิดตรงที่เดิมอีกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเล่นใหม่อีกรอบ เฮ้ยเล่นท่อนนี้ผิดอีกแล้ว ทำไมล่ะ นี่เรายังฝึกซ้อมไม่มากพอหรอ
เป็นอะไรไปทุกคน ทำไมถึงดูไม่มีชีวิตชีวากันเลยล่ะหืม
ก็ฝนนะสิคะ อยู่ดีๆ ก็มาตกในวันที่ซักผ้าซะงั้น
ส่วนภาพที่หนูวาดทำยังไงก็ไม่ออกมาเป็นแบบที่คิด
ทั้งๆที่ฝึกซ้อมมาหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังเล่นโน้ตท่อนเดิมผิดตลอด เฮ้ย ทำไมอะไรอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลย
ทำไมอะไรอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลย
ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะทุกคนไม่รู้จักปล่อยวางนะสิ
ปล่อยวางหรอคะ
ใช่แล้ว การปล่อยวางก็คือการทำจิตให้ว่าง ไม่ยึดติดกับความวุ่นวาย ยอมรับความเป็นจริง ไม่ทุกข์กับผลลัพธ์ที่ไม่ออกมาเป็นแบบที่หวัง ถ้าเราได้ทำจนสุดความสามารถแล้ว
จริงด้วยค่ะ ถ้าเราได้ทำจนสุดความสามารถแล้ว เราก็ไม่ควรยึดติดกับผลลัพธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทำให้ทุกข์ใจ ต้องรู้จักปล่อยวางเสียบ้าง ชีวิตจะได้มีความสุขมากขึ้น นั่นสินะครับ ถึงว่าทำไมเมื่อกี้ตอนที่เล่นกีตาร์ผมไม่มีความสุขเลย
หนูก็ด้วย ทั้งๆที่ชอบวาดรูปมากมาก แต่เมื่อกี้ไม่รู้สึกสนุกเลยสักนิด
แล้วตอนนี้ล่ะ ยังรู้สึกเป็นแบบเดิมอยู่ไหม
อืม ไม่แล้วค่ะ แถมตอนนี้หนูยังรู้สึกอยากวาดภาพอีกหลายๆภาพเลย
ผมก็อยากกลับไปซ้อมดนตรีแล้วเหมือนกัน
ถ้างั้นพวกเราออกไปวาดรูป แล้วก็เล่นดนตรีข้างนอกกันเถอะ ดูสิ ฝนหยุดตกแล้วล่ะ
ว้า
ว้าว
ว
พอได้ปล่อยวางเรื่องวุ่นวายต่างๆแล้ว ก็รู้สึกว่าท้องฟ้าสดใสขึ้นมาทันทีเลยเนอะ ห้อง ในวันนี้คุณลูกสาวของครอบครัวบ้านผูกโบแก้มแดงต้องทำการบ้านวิชาศิลปะในหัวข้อภาพที่ดูแล้วมีความสุขแต่ดูเหมือนว่าโจทย์ของการบ้านในครั้งนี้จะยากเกินไปคุณลูกสาวถึงได้ถอนหายใจติดกันเยอะเลยเฮ้ยสุดท้ายแล้วคุณลูกสาวจะวาดรูปได้สำเร็จไหมนะมาเอาใจช่วยในตอนต่อไปกันเถอะ Our world of love and our family รวมครอบครัวที่รักมาส่งความรักมากๆ Our world of love and our family รวมครอบครัวที่รักมาส่งความรักมากๆล้อมดวงใจทุกคนเอาไว้ให้เป็นหนึ่งถึงวันคืนจะร้ายก็ไม่กลัว จับมือกันไปด้วยกันแม้ว่าทางจะมืดมัวครอบครัวเราพร้อมจะก้าวไป บ้านผูกโบแก้มแดง Our world of love and our family รวมครอบครัวที่รักมาส่งความรักมากๆ Our world of love and our family รวมครอบครัวที่รักมาส่งความรักมากๆ